สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะวันนี้เรามาชวนทำค่ะจากขวดพลาสติกนะคะที่เหลือใช้นะคะบางคนที่ว่าเขาทานน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีขวดนะคะเราอย่าทิ้งนะคะเดี๋ยวนุกจะเอา2ไอเดียกิ๊บเก๋นะคะมาฝากเพื่อนๆกันนะคะจากขวดพลาสติกเหลือใช้เราไปดูกันค่ะไอเดียแรกก่อนค่ะ เอาฝานี้ออกนะคะ ตัดแค่นี้นะ นับไปประมาณ2ข้อเราอยากได้ สูงขนาดไหนก็นับไปขนาดนั้นนะคะ ก็เจาะ ประมาณนี้นะ อันนี้เสร็จซึ่งเราสามารถลบคมด้วยเตารีดหรือไม่ลบก็ได้นะคะ อันที่สองนะคะเราตัดแค่นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จริงๆถ้าให้เจาะง่ายๆนะหาเทียนไว้หนึ่งอันนะคะแล้วก็ให้ใบมีดมันนะเขาเรียกอะไรนะ ให้มัน อย่างเงี้ยค่ะ ให้มันเจาะได้ง่ายขึ้นนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ เห็นไหมมันจะเจาะง่ายขึ้นนะคะ และไม่เป็นอันตรายนะคะก็ตั้งมีดให้ตรงเลยนะ เป็นเทคนิคที่ทำง่ายๆนะคะ คือนุกเชื่อนะทุกคนมีของแบบนี้เหลืออยู่ที่บ้านแน่นอนนะคะ นุกจะกระป๋องน้ำนุกใช้เยอะ พูดง่ายๆของเหลืออย่าทิ้งนะคะสามารถที่จะนำมาเก็บอะไรเป็นนี่นะคะก็ประมาณนี้นะเก็บได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อกระปุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งวันนี้นุกจะเอามาเก็บ กระเทียมนะคะ ส่วนที่เหลือด้านบนล่ะคะเอามาทำอะไรเดี๋ยวนุกเอาไอเดียมาฝากอีกค่ะที่จริงถ้ามีเทียนจะดีมากนะคือมันจะได้เจาะง่ายนะ ไม่งั้นจะเจาะยากมากนะคะคัตเตอร์ขอคมๆหน่อยนะคะ ของนุกค่อนข้างคมนะ ก็ลากวาดไปเลยอะค่ะ แต่เราต้องเช็ดให้มันสะอาดหน่อยนึงนะตรงนี้เพราะว่ามันเพิ่งล้างมานะคะน้ำมันก็จะมีเกาะอย่างนี้เราก็ตกแต่งนิดนึงค่ะ นะคะแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะจากนั้นนะคะก็อย่างนี้ถึงมักกะโรนีใช่ป่ะแล้วก็โยนอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องห่อหนังสติ๊กนะคะรวมถึงที่ปิดที่เขาแพงๆขายก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะง่ายไหมคะ ก็อันนี้ก็เป็นลูกเกดนะคะ ที่นุกชอบกินแล้วก็ชอบมาทำขนมนะคะ ปิดนะคะ เป็นการจัดระเบียบบ้านที่แบบ work มาก นะคะไอเดียสุดเจ๋งนะคะจาก2นะคะขวดน้ำที่ใช้แล้วนะคะหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยค่ะถ้าคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ได้เลยค่ะ กระป๋องน้ำที่ใช้แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องทิ้งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ